สวัสดีผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไปดู สิบเจ็ด ตัวละครที่อันตรายสุดภายในเกม Minecraft ซึ่งผมจะนับเฉพาะในโหมด Hard เท่านั้นนะ หรือคือโหมดที่ม็อบมันจะสามารถโจมตีได้แรงสุด โอเค มันจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลยไป เย่ตัวที่หนึ่งแม่มด มันจะเป็นตัวละครที่สามารถพบได้ทั่วไปครับ ที่อยู่อาศัยหลักนั้นจะอยู่ในกระท่อมใน biome Swamp หรือถ้าเป็น event raid ก็จะมาในรอบที่ สาม ขึ้นไป ในส่วนของความสามารถนั้น มันจะเป็นตัวละครที่จะโจมตีผู้เล่น โดยการใช้ potion ชนิดต่างๆ ตามสถานการณ์ และมันยังสามารถปกป้องตัวเองจากภัยอันตรายต่างๆ ได้ โดยการใช้ potion เช่นกัน บอกได้เลยว่าเอาตัวรอดเก่งมากครับ หรือถ้ามันเห็น player อยู่ห่างมากเกินไป มันก็อาจจะดื่ม potion วิ่งเร็ว เพื่อวิ่งมาหาผู้เล่นก็ได้ และสำหรับตัวที่อยู่ใน event raid แม่มดมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ medic ในทีมครับ หรือก็คือแพทย์สนามนั่นเอง ตัวที่สอง Skeleton และ Stray ถ้าถามว่าเรื่องไหนมหัศจรรย์ที่สุด ก็คงจะเป็นการสู้กับ สอง ตัวนี้ในระยะประชิด โดยที่ไม่ถือโล่และไม่โดนโจมตี อันที่จริงมันก็ใช้ได้กับตัวที่ยิงไกลทุกตัวนั่นแหละ แต่สำหรับ Skeleton และ Stray มันเป็นตัวละครที่สามารถพบได้ทั่วไปครับ แถมบางครั้งคุณก็อาจจะเจอมันขี่แมงมุมด้วยในบางโอกาส และในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะมีพลังโจมตีที่ สองจนถึง สองจุดห้า หัวใจ ขึ้นอยู่กับระยะทางที่ถูกยิงด้วยนะ และสำหรับ Stray มันก็จะให้เอฟเฟกต์ slowness แถมมาให้ด้วยถ้าถูกยิง ตัวที่ สาม ประเภท Baby Zombie ซอมบี้เด็กทุกตัวมันจะมีความสามารถพิเศษที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือมันเป็นซอมบี้ที่วิ่งเร็วกว่าซอมบี้ทั่วไป และขนาดตัวที่เล็กก็ทำให้รับมือได้ยากขึ้น แถมมันยังสามารถขี่สัตว์ได้ด้วยนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่นี่แหละ และในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ สอง หัวใจ แต่ถ้าเป็น Husk มันจะมีเอฟเฟกต์ Hunger ติดมาด้วย และสำหรับ Zombified Piglin มันจะเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีได้แรงที่สุดในบรรดาซอมบี้เด็กครับ ซึ่งมันจะโจมตีอยู่ที่ สามจุดห้า หัวใจ ตัวที่สี่ Drowned Trident ตัวปกติไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่ถือ Trident ด้วย มันจะเป็นหนึ่งในม็อบประเภทซอมบี้ที่อันตรายที่สุดในเกมเลยครับ มันสามารถโยนใส่ผู้เล่นได้ทุกๆ หนึ่ง วินาที แถมโยนได้เรื่อยๆด้วยนะ การจะสู้กับมันโดยที่ไม่มีโล่หรือชุดเกราะดีๆ เป็นอะไรที่ทำได้ยากมากครับ เพราะส่วนใหญ่มันอยู่ใต้น้ำ ในส่วนการโจมตีนั้นสำหรับระยะไกล มันจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ สี่ หัวใจ และส่วนระยะประชิดจะมีเฉพาะในเวอร์ชัน Bedrock มันจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ แปด หัวใจ ตัวที่ ห้า Iron Golem โดยปกติแล้วมันจะไม่ทำร้ายผู้เล่น ถ้าหากผู้เล่นไม่ไปทำร้ายมันก่อน โดยเฉพาะตัวที่คุณสร้างเอง อันนี้คือไม่ทำร้ายเลย แต่สำหรับกรณีที่มันเห็นผู้เล่นเป็นศัตรูเมื่อไหร่ การจะสู้กับมันตรงๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงตายสุดครับ หา safe zone ให้ดีก่อนที่จะสู้กับมันละกัน ในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะโจมตีอยู่ที่ ห้าจุดห้า หัวใจ จนถึง สิบหก หัวใจ ตัวที่ หก Enderman คุณสามารถเจอมันได้ทุกมิติครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โดยปกติแล้วมันจะไม่ทำร้ายผู้เล่นก่อน แต่ถ้าหากผู้เล่นไปเบิกหน้าหรือทำร้ายมันก่อน มันก็จะโจมตีผู้เล่นทันที แน่นอนครับ การสู้กับมันนั้นถือว่ายากเอาเรื่องเลย เพราะว่ามันสามารถวาร์ปไปวาร์ปมาได้ แถมยังถึกอีกด้วยนะ ในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้า หัวใจ ตัวที่ เจ็ด Blaze คุณอาจได้รับการต้อนรับอย่างดีใน Nether Fortress ด้วยลูกไฟจาก Blaze ซึ่งมีระยะการโจมตีถึง สี่สิบแปด บล็อก ระวังอย่าโดนเผาก่อนแหละ ในส่วนพลังโจมตีนั้น ถ้าโจมตีด้วยลูกไฟ มันจะมี damage อยู่ที่ สองจุดห้า หัวใจ บวกกับติดไฟอีก ห้า วินาที แต่ถ้าผู้เล่นเข้าประชิดตัว Blaze มันจะโจมตีอยู่ที่ สี่จุดห้า หัวใจ ตัวที่ แปด Wither Skeleton เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับใน Nether Fortress มันเป็นผีโครงกระดูกสีดำถือดาบหิน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เข้ากับสถานที่มืดๆมาก อย่างเช่นใน Nether Fortress คุณอาจจะเห็นมันหลังจากที่มันโจมตีคุณแล้วก็ได้ ในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะโจมตีอยู่ที่ หก หัวใจ บวกสถานะ Wither อีก สิบ วินาที หรือก็คือพิษที่ทำให้ผู้เล่นตายได้ครับ ตัวที่ เก้า Piglin Brute มันคือ Piglin ที่โหดที่สุดในเกมครับ สามารถพบเจอได้ที่ Bastion Remnant หรือก็คือฐานทัพใหญ่ของมันเลย ในส่วนความสามารถมันนั้น มันจะใช้อาวุธเป็นขวานทอง สามารถวิ่งเข้าหาผู้เล่นได้อย่างรวดเร็ว แถมยังถึกอีกต่างหาก ในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ เก้าจุดห้า หัวใจ โดนเข้าไปก็คือตายทั้งเป็นครับ ตัวที่ สิบ Elder Guardian มันเป็นสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่อยู่อาศัยใน Ocean Monument และยังเป็นบอสใหญ่สุดสำหรับที่นั่นด้วย หากเข้าไปใกล้มัน มันก็จะทำให้ผู้เล่นติดสถานะ Mining Fatigue ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นขุดบล็อกช้าลงอย่างมาก คือแบบไม่ต้องขุดเลยจะดีกว่า และมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับ มันมีถึง สาม ตัวด้วยกันที่ผู้เล่นต้องจัดการ ในส่วนพลังโจมตีนั้น โจมตีด้วยเลเซอร์จะอยู่ที่ หก หัวใจ และการโจมตีด้วยหนาม มันจะโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หัวใจ ตัวที่ สิบเอ็ด Ravager หนึ่งใน Animal ตัวร้ายที่ผู้เล่นต้องจัดการใน Event Raid wave ที่ สาม ขึ้นไป และด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมันก็อาจทำให้ผู้เล่นรู้สึกหวั่นไหว ในส่วนพลังโจมตีนั้น ระยะประชิดจะโจมตีอยู่ที่ เก้า หัวใจ และพลังโจมตีคำรามจะอยู่ที่ สี่จุดห้า หัวใจ ตัวที่ สิบสอง Vindicator ตัวอะไรก็ตามที่ใช้ขวานเป็นอาวุธ ถือว่าน่ากลัวหมดครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน คุณสามารถพบมันได้ที่ Woodland Mansion หรือ Event Raid ตั้งแต่รอบแรก ในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ เก้าจุดห้า หัวใจ ตัวที่ สิบสาม Evoker และ Vex สำหรับ สอง ตัวนี้มันต้องมีกันและกันครับ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลย เพราะอีกตัวจะไม่ได้เกิด แต่มาเริ่มกันที่ Evoker ก่อนครับ มันจะเป็นตัวละครที่สามารถพบได้ที่ Woodland Mansion หรือ Event Raid wave ที่ ห้า ขึ้นไป ส่วนการโจมตีนั้นก็จะมี สอง แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือ Evoker Fang จะเป็นการเรียกแฟงออกมาโจมตีผู้เล่น ทำได้ทั้งแบบทางตรงและแบบรอบตัวเองครับ ซึ่งมันจะมี damage อยู่ที่ สาม หัวใจ ต่อมาแบบที่ สอง Summon Vex ออกมา ซึ่งปกติแล้วมันจะออกมาทีละสามตัว มันจะเป็นตัวละครที่สามารถบินทะลุกำแพงได้ แถมยังโจมตีแรงอีกด้วย ซึ่งมันจะทำ damage อยู่ที่ หกจุดห้า หัวใจ ตัวที่ สิบสี่ Creeper สำหรับตัวธรรมดานั้นความอันตรายของมันก็คือ มันเป็นตัวละครที่ไม่ส่งเสียงอะไรเลยครับ อย่างน้อยที่คุณได้ยินเลยก็คือเสียงเดินแบบเบาๆ หรือไม่ก็รอระเบิดหลังคุณไปที่เรียบร้อย ในส่วนพลังโจมตีนั้น มันจะมีแรงระเบิดอยู่ที่ สามสิบสอง หัวใจ แต่ถ้ามันถูกชาร์จด้วยสายฟ้า มันจะมีพลังระเบิดอยู่ที่ หกสิบสามจุดห้า หัวใจ ตัวที่ สิบห้า Warden ตัวละครน้องใหม่จาก Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า คุณสามารถพบเจอมันได้ที่ biome Deep Dark หรือ Ancient City แต่จะมีกฎในการเกิดอยู่ครับ คุณจำเป็นต้องทำให้ Sculk Shrieker ส่งเสียงร้องออกมาครบ สี่ ครั้ง ถึงจะเป็นการเรียก Warden ออกมา ส่วนการที่จะสู้กับมันนั้น ก็ไม่ต่างจากการฆ่าตัวตายเท่าไหร่ เพราะมันทั้งโจมตีแรง แถมยังโคตรถึกอีก ในส่วนความสามารถนั้น เมื่อผู้เล่นอยู่ในระยะ ยี่สิบ บล็อกจาก Warden มันจะทำให้ผู้เล่นติดสถานะ Darkness ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นมีระยะการมองเห็นลดลง ในส่วนการโจมตีนั้น ระยะประชิดจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า หัวใจ และส่วนระยะไกลนั้นจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า หัวใจ ตัวที่ สิบหก Ender Dragon เธอเป็นบอสตัวแรกของเกม Minecraft และเป็นบอสที่ตัวใหญ่ที่สุดในเกม ซึ่งคุณสามารถพบเจอเธอได้ที่มิติ The End ในส่วนของความสามารถนั้น ด้วยความที่ว่าเธอเป็นมังกรครับ เธอจึงบินได้ แถมยังมีเสา obsidian ทั้งสิบเสาคอยรักษาพลังชีวิตด้วยนะ ในส่วนรูปแบบการโจมตีนั้นก็จะมีอยู่ สี่ แบบด้วยกันครับ แบบที่ หนึ่ง โจมตีระยะประชิด จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า หัวใจ แบบที่ สอง โจมตีด้วยปีก จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ สามจุดห้า หัวใจ แบบที่ สาม โจมตีด้วยลมหายใจมังกร จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หัวใจต่อวินาที แบบที่ สี่ โจมตีด้วยลูกไฟมังกร จะอยู่ที่ สาม หัวใจต่อวินาที ตัวที่ สิบเจ็ด Wither Boss อันที่จริงมันก็มี safe zone สำหรับการสังหารมันอยู่ครับ แต่ถ้าให้สู้กับมันตรงๆ มันจะเป็นอะไรที่วุ่นวายมาก ในส่วนรูปแบบการโจมตีหลักๆก็จะมี สอง แบบด้วยกันครับ แบบแรกก็คือ แรงระเบิดหลังอัญเชิญ จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด หัวใจ แบบที่ สอง กระสุนหัวกะโหลก จะมีพลังโจมตีที่ หก หัวใจ บวกสถานะ Wither สอง สี่สิบ วินาที และความสามารถพิเศษที่มีเฉพาะในเวอร์ชัน Bedrock เมื่อพลังชีวิตของ Wither Boss เหลือครึ่งหนึ่ง มันก็จะ summon ลูกน้องออกมาช่วย นั่นก็คือ Wither Skeleton และท่าโจมตีแบบพิเศษ ท่า Dash จะโจมตีผู้เล่นอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า หัวใจ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย่ กด subscribe ด้วยล่ะ